มึงเล่นกูก่อนนะบอส
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เสียงอะไร
เฮ้ย เด็กเหี้ยอะไรละแมนไอสัตว์ไม่ตลก
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงเด็ก
อ้าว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 
ไอสัตว์
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงเด็กจริง
ได้ยินพร้อมกัน
หนูแดงเหรอลูก
เออ
น้องพลอยเห็นหนูแดงเหรอ
เอ้ย
ตรงนู้นและตอนนี้ฮะผมก็ได้มาถึงบ้านแล้วนะฮะบ้านของน้องพลอยนะครับผมนี่ก็น้องบอสนะ
สวัสดีครับผม
โอ้ยตื่นเต้นว่ะมืดมากเลยทุกคนก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกก่อนนะฮะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะซึ่งมาต่อจากของเดิมนะผมที่ได้เล่าเรื่องเกริ่นไว้แล้วนะผมใครที่มาใหม่เดี๋ยวผมเปิดคลิปให้ดูอีกครั้งนึงแล้วกันว่าเนื้อเรื่องที่มาที่ไปเป็นยังไงนะอันนี้เป็นคลิปนะผม ที่น้องพลอยนะครับผมนี่ได้แห่ใส่เด็กแดงนะครับผม ไม่รู้คุยกับใครนะ
เล่นใครลูก ฮะ
ซึ่งน้องผมอะถามว่าเล่นกับใครเขาบอกว่าเล่นกับเด็กแดง
ไหน อยู่ไหนอะ
นี่ครับผม
ตรงไหน ไหนชี้
เนี่ย
ไหนชี้เรา
อยู่ทางนู้น
ตรงไหนชี้ พากูหลอนอีกแล้ว
อืม นี่แล้วผมคือวันนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่าที่บ้านของน้องพลอยนะครับผมมีอะไรอยู่มีเด็กแดงหรือมีใครอยู่มีวิญญาณซึ่งผมไม่รู้อ่ะผมขอไม่พูดแล้วกันเพราะมันอยู่ในที่สถานที่ของเขาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปคุยกับน้องพลอยกันนะผมว่าเด็กแดงคือใครและขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนนั้นตอนตีสามครับไปแมน
นะ
เดี๋ยวไปหาน้องพลอยกันดีกว่าตอนนี้กูนัดน้องเขาไว้ละนัดน้องชายกูนี่แหละให้น้องนัดน้องพลอยไว้ไปครับคุณผู้ชมไปพร้อมกันนะ
ได้ได้ อ๋อ
น่ากลัวจังวะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับน้องพลอยแล้วนะหลานสาวของผมนั่นเองนะโอ้โหน้องพลอยใครซื้อตุ๊กตาแบบนี้ให้เล่นน่ะแต่ต้นไม่ชอบเลย <laughs> แล้วมันหันคอมามองอย่างเงี้ยแหละแมนโอ้โห
ตอนเด็กๆอย่างเงี้ยปิดไฟนะอยู่หันแก๊ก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 มา
เออคือมันหันคอได้อะจริงๆมันควรจะล็อกคอไว้นะเว้ยน้องพลอยน้องพลอยกินข้าวยังกินแล้ว
ดู กินแล้ว
น้องเขาโตพอสมควรแล้วน่าจะคุยได้เนาะรู้เรื่องอยู่นะเออน้องพลอยแปะต้นอยากรู้อย่างหนึ่งอะน้องพลอยรู้จักหนูแดงปะ
รู้จัก
รู้จัก
รู้จักด้วย
หนูแดงหนูหนูแดงคือใครอะน้องพลอยหนูแดงตัวประมาณขนาดไหน
สูงไหม
สูงเท่าน้องพลอยไหมสูงเหรอ
สูงเหรอ
สูงขนาดไหนน้องพลอยประมาณนี้ไหม ใช่ไหม
ใช่
ตอนเนี้ยหนูแดงหนูแดงอยู่ไหมอยู่ที่นี่ไหมน้องพลอย
หนูแดงอยู่ไหม
อยู่
อยู่เหรอ
อยู่ตรงไหนชี้ได้ไหม
จำได้ไหมว่าอยู่ตรงไหน
โอ้ยอย่าให้ชี้เลยแมนเอ้ยคือกูอยู่ที่บ้านน้องเขาแมนไม่มีพระ
เอ้ยมาถึงนี่แล้วเพื่อนขับรถมาต้องนาน
คือไม่ใช่แมนกูต้องขึ้นไปถ่ายรูปอีก
ใช่เหรอ
โอ้ย
ไหนน้องพลอยหนูหนูแดงอยู่ไหนลูก
ตรงไหนเราน้องพลอย
อยู่ไหนน้องพลอยชี้หน่อย
ไหนชี้ชี้
ถ้าไปแล้วก็บอกพี่นะเพราะพี่ก็ไม่อยากรู้ <laughs> บอกแปะได้นะโอ้ย
ฉันว่าฉันว่าหนู
อย่าไปถามน้องเขาเลยว่านะกูกูกู
ฮะ
กลัวเหมือนกัน
กูก็กลัวนะจริงๆเพราะเดี๋ยวต้องขึ้นไปถ่ายรูปนะ
อ๋อ
คือดูบ้านดิบรรยากาศบ้านก็เห็นอินเสิร์ตกันอยู่แล้วอะ
อืมน้องน้องชื่ออะไร
อันนี้มีชื่อ
ชื่อน้องน้อย
น้อง
ชื่อน้องน้อย
น้องน้อยน่ารักนะน้องน้องพลอย
เคยเคยพาน้องน้อยไปเล่นกับหนูแดงไหม
เคย
เคยด้วยเหรอพาไปเล่นที่ไหนคะพาไปเล่นตรงไหน
เออมองไปทางนู้น
มองไปทางนู้นเหรอทุกคน
มันเป็นกระจกอะ
มองไปทางนู้นว่ะ
มันมันเป็นกระจกเงาอ่ะทุกคน
กระจกเงาอ่ะ
น้องพลอยมองอะไรอ่ะลูก
มันไม่มีคนนะเพื่อนเนี่ย
ตรงนู้นมีอะไรอ่ะน้องพลอย
หนูมองไม่หยุดเลยลูก
เฮ้ยเฮ้ยยิ้ม
หนูแดงอยู่อยู่หนูหนูแดงอยู่ตรงนั้นเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยอย่ายิ้มอย่างนี้ดิพลอย
หลานยิ้มเฮ้ย
น้องยิ้มเฉย
เฮ้ยยิ้ม
ไอ้เหี้ยน้องพลอยมีอะไรมองมองมองนี่มองมองหาลงมองหาลุงแมนมองหาลุงแมน
เอ๊ะหลานหลานตาไม่กลับแล้วต้น
หนูแดงเหรอลูก
เออ
น้องพลอยเห็นหนูแดงเหรอ น้องพลอย
เอ้ย
ตรงนู้น
ตรงนู้น
ขนลุกเลยทุกคน
ไอ้ต้น
ขนลุกเลยหนูแดงมาเหรอ
โอ้
ต้นไม่มีคน
หนูแดงมาเหรอคะ หนูแดงมาเหรอ
แมนกูกูกระโดดลงหน้าต่างตรงนี้ได้ไหมวะ
กูไม่ไปไหนแล้วได้ไหมอ่ะกูกูไม่ขึ้นไปข้างบนแล้วนะ
แมนไม่ไหววะพอพอปิดก่อนไหมอะ
เอ้ย
ปิดก่อนไหมเราอยู่ในสถานที่ด้วยแล้วแบบ
เออ
เสี่ยงนะ
ทุกคนนะแล้วตอนนี้เราก็จะขึ้นไปที่ห้องนอนของน้องพลอยนะจุดที่น้องพลอยเขาชี้ว่าหนูแดงอยู่ตรงไหนนะครับผม ไปฮะ โหมืดมากเลยว่ะ
โอ้ย
แน่ใจนะว่าบ้านคน
ต้นมึงเคยมาปะเนี่ย
เคยนานแล้วไม่ค่อยได้มาหาน้องเท่าไหร่อ่ะ
โหแล้วไฟสว่างได้แค่นี้เหรอ
มีเพิ่มได้อีกไหม
โหต้นต้นต้นดูฝ้าดิมันมันมันสุดแค่แค่นี้แหละ
อันนี้น่าจะเป็นห้องนอนนะห้องนอนที่น้องพลอย
ไหนไหน
เขาเข้าเขานอนอยู่ ตอนนี้ตอนนี้พ่อแม่น้องพลอยอ่ะเขาอยู่ข้างนอกพาน้องพลอยไปข้างนอกนะที่บ้านนี้เลยไม่มีใครเลย
อันนี้อันนี้ห้องหลานเหรอ
ห้องหลานกับห้องพ่อแม่โอ้ยแมนนี่เหี้ย
ห้องของหลาน
อะไรวะ
เย็นเฉียบเลยอ่ะ
กูเปิดแอร์
เฮ้ยคือคือเห็นของเล่นแล้วแบบมาเดินเข้ามากันเดินเข้าไปก่อนไหมแมน
ฮะให้กูเข้าก่อน
เดิน
เฮ้ยกูกูกูไม่รู้จักใครเลยต้น
เดี๋ยวเข้าไปก่อนก็ได้อะ
ไอ้ต้น
อย่าสั่นเยอะกูรู้มึงกลัวแต่กูก็กลัว
ตรงตรงไหนอ่ะให้กูเดินตรงไหนแต่แต่ในนี้คือหลานน้องน้องกับหลานอยู่ใช่ปะ
เอาไปข้างใน ใช่น้องกันละโอ้ยแมน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 
โอ้ยแมนจะทำกูตัดอย่างนี้
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ตั้งใจต้น
เดี๋ยวตรงเนี้ยคือจุดที่ในคลิปเลยจำได้ในคลิปเลยตู้นี้แล้วน้องพลอยอ่ะยืนตรงนี้น้องพลอยน้องพลอยเรายืนตรงนี้นะ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ในคลิปในคลิป
ครับ แล้วก็ชี้ชี้ออกไปทางนี้นะครับตรงเป๊ะเลยตรงเป๊ะเลยเดี๋ยวผมจะลองถ่ายดูนะทุกคนจุดแรก
เอาจริงเหรอ
มาเรา
ผมเชื่อว่าทุกคนอยากรู้ถ้าใครอยากรู้ผมขอหน่อยคอมเมนต์ว่าบวกเลยต้น
พุทธังอรัตนานังเอาอยู่ไหมเพื่อน
เอา
ไม่อยู่แล้วตอนนี้กูแมนขาสั่น
มา
ขนลุกเลยเนี่ยอ่ะมาแมนถ่ายนะ
ไอ้ต้นไอ้เหี้ย
เราจะถ่ายสิบรูปนะครับผมทุกคน
มาเดี๋ยวบอสถ่ายให้พี่ต้นเดี๋ยวมาพี่ต้นยืนเลย
โอเคโอเค
การสถานที่เลยขอไฟหนะครับกล้องกล้องขอไฟหน่อยครับ
เออเออเออ เออกูได้ได้สว่างแค่นี้แหละไอ้เวน
ตรงไว้นะครับ
ชี้ชี้เลยครับสาม
เออ
สองหนึ่ง
ถ่ายในห้องไหมห้องน้องพลอย
ห้องน้องพลอยใช่ไหม
ไหนอะ
ใช่ถ่ายในห้องน้องพลอย
เอาตรงส่วนที่เป็นของเล่นไหมที่เป็นน้องพลอยจะพูดเป็นชื่อของเล่นก็ได้นะทุกคน
ต้องเข้าไปยืนกับของเล่นนี่
โอ้ยแมนไม่สงสารกูเหรอ
เฮ้ยเอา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 ต้นไปยืนดีกว่า
อ่าพี่ต้นพี่ต้นมาเร็ว
เออ บอสไหมบอสไหม
บอสบอสบอสมึงเอาไหมเอามา
ได้ได้ได้
มาช่วยผัดกันหน่อยไม่ใช่บ้านกูชิบหายมึงจะมาสามสองหนึ่ง ต้องมีคนยืนแล้วแหละ
เอออ่ะ
สามสองหนึ่งโอเค แล้วก็มุมนี้นะครับมุมตู้เสื้อผ้าที่ดูแบบ
กระจกด้วย
กระจกเงาเยอะมากเลยบ้านนี้
เป็นกระจกกระจกเงาเลย
เอานะครับผม โอเคมามาเก็บข้างนอกบ้างดีกว่าที่จุดที่จุดที่เด็กแดงเขาอยู่นะครับยืนอยู่โอ้ยเชี่ยแมน
โอเค
อะไรวะ
หันไปเจอกระจกไอ้เหี้ยเจอไม่รู้อ่ะ โอ้ใจไม่ดีไม่
อ๋อ ไอ้ที่มันเปิดไฟไม่ได้เหรอ
โอ้
นี่โอ้โหนี่ของเล่นร้าน
ตรงตรงของเล่นที่น้องเขาเล่น
เออแมนจะเล่าอย่างหนึ่งให้ฟัง
อือฮะ
แฟนน้องกูบอกว่า มีอยู่วันหนึ่ง ตอนกลางคืน น้องพลอยก็นั่งเล่นนั่นแหละเล่นอยู่ในห้องเนี่ยนะอยู่ดีๆตุ๊กตาเอลซ่า ทำงานเอง
อือฮึ ใช่เหรอ
คือ
อยู่ๆก็ลองของ
อยู่อยู่อยู่ตุ๊กตาเป็นตุ๊กตาฐานที่เป็นเพลงอะนึกออกปะ
อุ้ย
เออ
มันร้อง Let It Go อะไรเนี่ยคือมันทำงานเองอันนี้คือเรื่องจริงที่น้องเขาเล่าให้ฟังซึ่งเรายังไม่ได้พูดไปแต่ว่าเราหาไม่เจอเพราะว่าตอนนี้เราอยู่แค่สามคนนะครับผมที่บ้าน
เออ
ใช่
นี้ไว้เดี๋ยว
นี่ดูดิ
ถ้ามี อี พี หน้าหรือยังไงเดี๋ยวผมจะมาทำให้เอามาเอามาโชว์ให้ดูแล้วกันนะครับตอนนี้ขอเก็บรูปก่อน โอ้อยากกลับแล้วอ่ะ
อ่ะเอาอย่างนี้มาพี่ต้น
ไม่ไม่ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหว
ต้นไปยืนตรงในมุมไม่ไม่ให้ต้นให้ต้นไปยืนตรงมุมมืดเออตรงนั้นอ่ะตรงข้าง
พี่ต้นพี่ต้นนั่งนั่งเอ่อให้ อ่ะ
โอ้ยแมนโอ้
แป้นบาสอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะกูเปิดแขนเมื่อกี้แป๊บนึงกล้องตกต้นไอ้ที่มึงไปยืนตรงแป้นบาสดิ
บูแมนถ่ายเลยไม่ได้หวะรีบกลับเถอะ
เร็วๆมึงมายืนก่อนโอ้โหมาแล้วต้นไอ้
บอกกับท่านผู้ชมว่าสิบรูปว่าสิบรูปมาแล้ว
ไอ้บอสอย่าเดินห่างพี่ดิมึงมายืนตรงนี้
อ่ะโอเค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 อ่ะ
มึงให้ต้นไปยืนคนเดียวดิ
มามาถ่ายรูปครับถ่ายถ่ายรูปพี่ต้น
อืม
มุมมุดอ่ะถอยถอยหน่อย โอเค แนวตั้งนะครับผมกับ สามจุดที่น้อง น้องน้องบอกว่าเจอหนูแดงนั่นเองนะทุกคน สามสองหนึ่ง โอเคนะขออีกรูปหนึ่งครับกับของเล่นกับของเล่น้
โอ ยพอแล้วครับ
เพื่อจะเพื่อจะเจอจริงๆนะทุกคน สามสองหนึ่ง
เฮ้ย ต้น
เอาเรื่อง
กลับเถอะต้นอันนี้คือห้องอะไรต้น
อันนี้เหรอห้องพระ
ใช่เหรอ
เป็นห้องพระเหรอ
พระเยอะปะ
ไม่รู้ต้องก็เมื่อก่อนกูมาเคยมาปีที่เราก็เยอะอยู่นะ
มีหลวงปู่เข็มไหม
ลองเปิดได้ไหมโอ้ยเหี้ยเห็นแล้วไม่กล้าเปิดว่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนโลดีกว่าเปลี่ยนโล
โอ้โห ต้น
โอ้โหเต็มเลย
ถ่ายรูปเข้าไปได้ไหมบอส ไม่รู้พี่แต่บอสถ่ายนะพี่ไม่ถ่าย
ได้ได้ครับได้ครับ ได้เลยได้เลยได้เลย
เออเออเออบอสบอสถ่ายเข้าไป
อ่ะมาเดี๋ยวพี่ต้นถ่ายให้บอสก็ได้มา
เออเออบอส
อ่ะ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
เอายังไงดี
ไอ้บอสเข้าไปยืนในประตูเลยเหรอ
เฮ้ย
บอสเพื่องานบอส
เออบอสเข้าไปยืนในประตูเลยเหรอ
พี่ เอาจริงดิ
มาถึงนี่แล้ว
มึงมึงเล่นกูก่อนนะบอส
เฮ้ยต้น
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เสียงอะไร
เฮ้ย ไอ้ต้นเมื่อกี้เสียงเด็ก
เด็กเหี้ยอะไรละแมนไอสัตว์ไม่ตลก
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงเด็ก
เอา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 
ไอสัตว์
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงเด็กจริง
ได้ยินพร้อมกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้กล้องลอง
มึงสามเงา
replay แล้วกันถ้าถ้าได้ยินจริงๆนะ
ใช่น่าน่าจะพอได้ยิน
โอ้ยแมนไอเหี้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
กูกูว่ากูว่าปิดคลิปเถอะไม่ไม่เอา
สรุปยังไงต้องเข้าไปไหม ลุก
ปะรูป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 สุดท้ายแล้วกันนะบอสรูปสุดท้ายแล้วรูปสุดท้ายแล้วพอแล้วพอแล้ว
บอสเข้าเข้าไปยืนข้างในบอส บอสเข้าได้นะ
เปิดไม่ได้ล็อก โอ้โห คือเหมือนเล่นมนต์ดำอะ
อุ้ยอุ้ยเชี่ย
เชี่ย
เสียงประตูเสียงประตู
โอ้
เสียงประตูเสียงประตู
เสียงประตู
บอสเข้ามาคนเดียว
ใช่
ใช่ ปิดประตูด้วย
อุ้ย
แล้วก็ยืนถ่ายตรงพระเดี๋ยวให้ต้นถ่ายให้
ปิดปิดก่อนปิดก่อนแสงมันไม่เห็นใช่
นี่ไง
ตรงนี้
เออเออ โหในห้องโคตรมืดนะดูดิ
โอเค
ในในในกล้องกล้องโทรศัพท์แม่งสว่างเลย
มามุมนี้หน่อยดิมุมนี้หน่อยดิ
ในกล้องโทรศัพท์แม่งสว่างนะแต่ในกล้องกูแม่งมืดมาก
โอเคไปแมนไปเถอะไปไม่ไหวแล้ววะพอพอ
พอพอแค่นี้แหละ
เฮ้ยอับมากทุกคนอับมากข้างในอับมาก
พอแล้วพอแล้ว แมนตามมาตามมา
ไปไป
อับมากเหงื่อแตกเลย
ลงลง ลงเถอะ
เฮ้ยบอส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 พี่พี่ขอก่อนบอสไอ้เหี้ยบอสไอ้สัส
กูไปแล้วแมนนี่เฮ้ยไม่อยู่แล้ว